สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กเรากลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้โจ๊กมีวิธีการทำเต้าหู้ผัดน้ำพริกเผามาฝากครับผมเมนูนี้ง่ายมากๆกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันครับ อันดับแรกนะครับส่วนผสมโจ๊กใช้เป็นเต้าหู้ขาวนะครับหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำครับใครหั่นเป็นเต๋าก็ได้หั่นแบบเหลี่ยมๆแบบโจ๊กก็ได้ครับกระเทียมสับครับ น้ำพริกเผาครับผม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายครับโจ๊กใช้แบบไม่ขัดสีนะครับวันนี้ พริกชี้ฟ้าแดงหั่นแฉลบครับผม น้ำมันหอย หอมหัวใหญ่ครับ แล้วก็ต้นหอม แล้วก็จะมีน้ำมันสำหรับผัดครับเป็นอีกอย่างหนึ่งในส่วนผสมครับผมทุกบ้านมีแน่นอนเดี๋ยวเริ่มทำเลยครับอันดับแรกตั้งกระทะรอจนเริ่มร้อนใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับสูตรนี้โจ๊กจะไม่ได้ทอดเต้าหู้ก่อนนะครับโจ๊กจะผัดให้มันสุกกับกระเทียมไปเลยครับผม พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับใส่กระเทียมสับลงไปได้เลยครับ อัตราส่วนทั้งหมดอยู่ด้านล่างของคลิปนะครับสามารถเลื่อนลงไปดูได้ครับ จากนั้นผัดกระเทียมจนเหลืองหอมก่อนครับใช้ไฟอ่อนๆกลางๆนะครับไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ซะก่อนครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะครับใส่เต้าหู้ลงไปได้เลยครับ เต้าหู้ที่โจ๊กใช้เป็นเต้าหู้ขาวนะครับเต้าหู้แข็งเป็นแผ่นๆนะครับ จากนั้นนะครับผัดเต้าหู้กับกระเทียมในน้ำมันร้อนๆแบบนี้จนสุกก่อนนะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งอย่าใจร้อนครับผม หรือใครสะดวกนำไปทอดก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ผัดแบบนี้มันจะค่อนข้างนุ่มกว่าการนำไปทอดนิดนึงครับเพราะว่าผิวด้านนอกจะไม่แข็งครับ หลังจากนั้นนะครับใส่น้ำพริกเผาลงไปได้เลยครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ จากนั้นนะครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วก็น้ำตาลละลายน้ำพริกเผาละลายให้เรียบร้อยก่อนนะครับระวังนะครับอย่าผัดแรงเกินไปแล้วก็พยายามช้อนด้านล่างแบบนี้ครับ เต้าหู้เราจะได้ไม่แตกครับพอเข้ากันดีแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปได้เลยครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบครับ ผัดรอจนกว่าหอมหัวใหญ่จะสุกอีกสักครู่นึงครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงนิดนึงครับจะได้มีกลิ่นหอมครับ พอเราผัดมาจนหอมหัวใหญ่เริ่มสุกแบบนี้ก็โรยต้นหอมหั่นท่อนลงไปได้เลยครับ พอเราผัดจนต้นหอมสุกดีนะครับเมนูนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูเต้าหู้ผัดน้ำพริกเผานะครับเมนูนี้ทำง่ายมากๆส่วนผสมมีไม่เยอะนะครับรสชาติจะออกหวานเค็มนะครับเป็นหลักแล้วก็มีเผ็ดเล็กน้อยใครชอบเผ็ดจัดๆสามารถโขลกพริกจินดาใส่ลงไปเพิ่มได้นะครับน้ำพริกเผาถ้ามันออกเปรี้ยวก็จะมีเปรี้ยวติดเล็กๆนะครับแล้วแต่ยี่ห้อที่ใช้นะครับอัตราส่วนโจ๊กขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือถ้าใครไม่ทันก็ลงไปจดด้านล่างได้ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ครับผมโจ๊กจะไปหาวิธีทำง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ